สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมสวนกาแฟนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดอ่าก็เลยมาชม ดูสวนกาแฟนะครับ เดี๋ยว พาทุกท่านได้ไปชมเลยนะครับ
Premium Beat dot com.
เนี่ยนี่ครับเป็น หลังจากฝนตกมาได้สักสองวัน สองสามวันนะครับ อืม นี้ ดอกกาแฟต้นนี้บานนะครับ
Premium Beat dot com.
ดอกกาแฟบานแล้วนะครับ แล้วก็พา ไปชม รังผึ้งนะครับ
Premium Beat dot com.
ช่วงนี้ผึ้งขยันมากนะครับ ผึ้งเยอะมากนะครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
อันนี้ก็ นี่นะครับอืม
Premium Beat dot com.
ดอกครับดอกกาแฟ อืมรังนี้ก็ผึ้งเยอะมากเลยนะครับ ขยันมาก รังนี้ผึ้งขยันมากเลยนะครับ
Premium Beat dot com.
เยอะมาก นี่ครับออกหา น้ำหวานออกหาเกสรนะครับอืม เยอะครับ
Premium Beat dot com.
เราพาชมรังนี้นะครับ รังนี้ผึ้งก็ขยันมากนะครับอืมรังนี้ รังนี้เป็นรังที่อยู่ ข้ามปีเลยนะครับ ปีที่แล้วจับเสร็จก็
Premium Beat dot
ผึ้งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะผึ้งไม่ได้ย้ายรังนี้ เยอะมากครับขยัน อ่า
Premium Beat dot com.
รัง ส่วนอันนี้ก็เอามาล่อผึ้งนะแต่ว่า ผึ้งไม่เข้านะครับอืม นี่ก็วางได้ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วเกือบสองเดือนแต่ผึ้งก็ยังไม่เข้านะครับรังนี้ อืม
Premium Beat dot com.
อ่า นี่ ครับ อันนี้เป็นต้นเนียงนะครับ อืม ดอกเนียง
Premium dot com.
อ่า ที่ที่สวนผมนี่ก็จะเป็น อ่า ไม้พื้นที่สูงนะครับ นี่ก็มาชมรังนี้นะครับ อ่า รังนี้ผึ้งก็ขยันมากนะครับ รังนี้ อืม เยอะมากนะครับ อืม ผึ้งเยอะนะครับ รังนี้ รังนี้
Dot com.
เพิ่งเข้ามาเดือนกุมภานะ นี่ครับ อืม สวนผมให้นี่ อันนี้เป็นต้นเนียงนะครับ ปลูกได้สิบปีละ ปีนี้ก็เพิ่งจะ
Premium beat dot
เป็นปีที่สองที่ให้ผลผลิตนะ บางต้นก็ออกดอก บางต้นก็ยังไม่ออกดอกนะครับ บรรยากาศในสวน อืม พาชมบรรยากาศนะครับ
dot com.
กาแฟก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สามสี่ ปี ครับ
Premium beat dot com.